ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์พญานาคนะครับ จังหวัดยโสธร นะครับก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวสำหรับ พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรนะครับก็จะเป็น ลักษณะของพญานาคนะครับความยาวประมาณ100กว่าเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ20เมตรนะครับ ภายในสามารถเดินเข้าไปดูวิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆได้นะครับแต่วันนี้เราเข้ามา ก็อยู่ในช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้วนะครับก็บรรยากาศชาวบ้านชาวเมืองก็ มาออกกำลังกายนะครับมาออกกำลังกาย ก็เป็นสวนสาธารณะริมแม่น้ำนะครับ วันนี้ทำการปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็สามารถชมภายนอกได้นะครับสวยงามนะครับ ก็เป็นรูปพญานาคยักษ์นะครับ และ ในบริเวณเดียวกันนะครับก็มี จุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือ พญาขี้คันคากนะครับ ซึ่งเป็นไปลักษณะตามความเชื่อนะครับของ ชาวบ้านนะครับในจังหวัดยโสธรนะครับเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ พญาคันคากนะครับ คันคากเป็นภาษาอีสานนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลว่า คางคกนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะคางคกที่จะแหงนหน้ามองไปยังพญาแถนที่อยู่บน ฟ้านะครับ พญาแถนและก็พญาขี้คันคากนี่มี ความสามารถที่แตกต่างกันและพยายามต่อสู้กันนะครับ ชาวบ้านยโสธรก็เลยนำรูปพญาขี้คันคากนะครับ มาสร้างแล้วก็ประดิษฐานอยู่ บริเวณแม่น้ำใจกลางเมืองนะครับ ตรงที่พญาขี้คันคากมองไปนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลยโสธรนะครับ แล้วก็จะมีแม่น้ำกั้นกลางอยู่ตรงกลางระหว่าง โรงพยาบาลแล้วก็สวนสาธารณะพญาขี้คันคากนะครับ ครับจุดบริเวณด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทางเดินขึ้นไปแล้วก็ลัดเลาะขึ้นไปหลายชั้นนะครับ ความสูงก็ประมาณสักน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 เมตรนะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปเช็คอินต่างๆได้เลยนะครับนี่คือรูปของพญาขี้คันคากตัวใหญ่มโหฬาร นะครับ รูปร่างลักษณะเป็นลักษณะการนั่งยองๆเพื่อที่จะกระโดดนะครับ นี่คือลักษณะของพญาขี้คันคาก นะครับ เพราะนั้นในบริเวณแถวนี้นะครับก็จะมีจุดเช็คอินอยู่ด้วยกัน3จุดนะครับ จุดแรกเราไปดูมาแล้วก็คือพญานาคนะครับ จุดที่2ก็คือพญาขี้คันคากนะครับเป็นลักษณะ อาคารเพื่อดูความสวยงามแล้วก็มีภายในนะครับมี วัตถุโบราณแล้วก็ภาพเขียนนะครับเป็น 3D นะครับให้ถ่ายรูปให้ถ่ายเช็คอินเพื่อไปอวดชาวบ้านหรือเพื่อนๆได้เลยนะครับ และจุดเช็คอินจุดที่3นะครับ เรามาลองดูก่อนครับว่า ตอนนี้สาวๆทำอะไรครับตอนนี้ก็คือเป็นในส่วนของ ประเพณีที่สำคัญของจังหวัดยโสธรนะครับ ประเพณีอะไรครับลองไปดูเรื่อยๆครับตอนนี้ก็จะเป็นขบวนนางรำนะครับ ที่จังหวัดยโสธรนั้นก็มีการจัดประเพณีนี้ เป็นประจำทุกๆปี นะครับ ประเพณีอะไรครับเราเดินไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะถึงรถขบวนของเขาแล้วนะครับ ขบวนบุษบก นะครับมีกลองยาวด้วยนะครับ มีวัวด้วย2ตัว3ตัว4ตัวนะครับเพื่อราก รถบุษบกนะครับและแล้วเราก็จะเห็นแล้วครับว่า ประเพณีนี้คือประเพณี บุญบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟนั้นเป็นประเพณีประจำจังหวัดของจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพมุมกว้างกันนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวยโสธร เชื่อว่าเป็นขบวนการที่เราเรียกว่าการขอฝนนะครับ ให้กับชาวบ้านแล้วก็ ฝนนั้นก็จะตกต้องตามฤดูกาลนะครับส่งผลทำให้ ชาวบ้านนั้นสามารถทำนาได้นะครับ ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ตรงนี้ครับเป็นกระบวน จุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะครับที่ให้ ชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเยี่ยมชม นะครับ ซึ่งจุดบริเวณขบวนของ บุญบั้งไฟนะครับก็จะอยู่ด้านหลังของ พญาขี้คันคากนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นพญานาคนั่นเองนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินที่ น่าสนใจอยากให้ทุกคนได้ มาลองเที่ยวชมกันนะครับวันนี้ก็ ขอเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ